คำเตือน คลิปทุกท่านที่เป็นแนวทางสำหรับความชอบแต่ละเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจะทำเป็นผู้ชอบเสพผลงานต่างหลากหลายหากได้มีเจตนาอันตรายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ มาแบบงงๆอีกแล้ว เหมือนเพลงนี้เคยดูในรายการสักอย่างหรือว่าช่องจริงช่องไม่จริงอะค่ะ อืมเป็นเหมือนแบบเป็นเวอร์ชั่นเปียโนเป็นพี่พี่โยปาโยเราอะ อืมขออนุญาตเรียกเรียกเรียกพี่ละกันผมถนัด <laughs> พี่โยชิกิเราเหมือนเล่นเปียโนแล้วก็เหมือนเป็นพี่ไฮนักร้องนำร้องเสียมา มาร้องให้เออเป็นเล่นกับเปียโนร้องกับเปียโนสองอัน แล้วอยู่ดีผมก็ว่าผมเห็นแวบแวบว่าเอ้ย อะไรอะ ทำไมแบบเหมือนแบบ เพิ่งปล่อยมาเมื่อเมื่อวานแต่ว่าผมแบบ ไม่ ไม่มีเวลาผมก็เลยมาดูตอนนี้แล้วก็โอเคต้องโดน แป๊บนึงนะคะ ก็เลยมาดูณปัจจุบันนะปล่อยมาสิบหกชั่วโมงละยอดวิวอยู่ที่แสนหก คนกดไลค์สามพันเก้า โอ้ เออ ชื่อเพลง Red Swan by YOSHIKI แล้วก็มี featuring กับ พี่ไฮแล้วก็พี่ SUGIZO ของมือกีตาร์ของลูน่าซี จริงจริงๆก่อนนะนะพี่โยเขาทำเป็นไอ้นี่ไงอะไรนะวงอะไร วง ล็อกล็อกสตาร์อะไรนี่แหละเออแล้วก็มีพี่มิยาบิคนเป็นมือกีตาร์สองคน อืม พอ พอมาอันนี้ก็เลยโอ้ใช่ปะนะแต่พอดูไม่ใช่เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนเดี่ยวของพี่เขาแล้วก็มีมีคนมา feat มาร้องให้ น่าจะเป็นโปรเจกต์พิเศษอีกหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนพี่ขึ้นก็ว่าอะไรนะ YOSHIKI Under the Sky ผมว่าน่าเป็นโปรเจกต์พิเศษ เรียนตามตรงเกริ่นก่อนแล้วกันเพราะว่า อ่าจริงๆอะผม main ผมมาเป็นพี่ไฮ ร้องเสียผมชอบมาก เติบโตมากับพี่เขาเลยเป็นแบบเป็นเหมือนญาติญาติสนิทเลยดูล่าสุดดูคอนเสิร์ตที่ใน Prime Video อะค่ะโอ้โหแล้วจนมาดู อ่าเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนถ้าเป็น ดี วี ดี เอ้ยเป็น Blu-ray ก็เป็นเหมือนแบบ อ่าเป็นเหมือน document อะที่ไม่ใช่ตอนช่วงคอนเสิร์ตเป็นช่วงหลังอะ ก็เลยรู้ว่าข่าวที่เหมือนกับพี่เอกซัมเมอร์สโนว์เขาทำอะ ผมมาทราบทราบจากอันเนี้ยแหละว่าเขาไม่คุยกันเพราะมีซับไทยดีมากถ้าใครยังยังอยู่นะคะใน Prime Video Prime Video มีคอนเสิร์ตเจ๋งๆเยอะเลยเอ่อเอ็นกานูมีเอ่ออะไร ล่าสุดอะไร <laughs> ผมอ่านชื่อไม่ออกอะที่เป็นอะไร ซาดิซึมอะไรนั่นนะเออวงที่เพลงคล้ายๆเหมือนไมเอ่อ มิสเตอร์ชิลเดนผสมกับแบบนั่นอะ ลองฟังดู ผมว่าคอนเสิร์ตเจ๋งๆเยอะเลยค่ะมีของอุทอุทดะมีด้วยมั้งเออแต่เจ๋งเยอะแล้วมีซับไทยประเด็นคือฟังเอ่อเขาเรียกว่าอ่านตอนเวลามีคุยกับคนดู เอ็ม ซี ต่างๆอ่ะเขาแปลหมดเลยนะ คุ้มดูแล้วคุ้มเลยเมื่อก่อนผมแบบเติบโตมาคุณแม่ผมท่านยังทราบเลยว่าแบบอ้าวคนนี้เหรอคือมันเป็นเหมือนเป็นญาติเราไปแล้วอ่ะเพราะว่าเติบโตมาด้วยกันจริงๆอ่ะ เออก็ต้องมียี่สิบปีอ่ะยี่สิบ ยี่สิบปีไม่ได้น่ามียี่สิบห้ายี่สิบหกปีเลยอ่ะ อืมก็ตั้งแต่ปีเก้าห้าอืมก็ยี่สิบห้าปีอ่ะก็ถูกแล้วประมาณยี่สิบห้าปีเลยค่ะ นั่นแหละพอแต่ว่าพี่โยชิกิอะเพลงแกก็ฟังอยู่แล้วล่ะค่ะเออใครไม่เคยฟังเพลงของ X Japan ก็นั่นแล้วช่วงนี้มีของ X Thailand ที่พี่พี่พี่ผมจำชื่อไม่ได้พี่พี่ พี่พึกหรือที่เป็นมือกลองอ่ะที่พี่เขาเล่น ตีกลองด้วยก็เล่นเปียโนด้วยแล้วก็ visual เขาอ่ะเหมือนพี่โยสุดๆใส่กางเกงหนังรัดๆถอดเสื้อหุ่นเหมือนผมเหมือนแบบ สุดยอดน่าน่าดูเหมือนกันค่ะของ X Thailand ก็สุดๆเหมือนกัน อืมแล้วอีกอีกอันที่ชอบของพี่โยชิก็คือมือกีตาร์พี่เดะ อัลบั้มเดี่ยวเขาชอบมาก Everfree Rocket Dice อ่าแล้วก็อะไรนะ Pink Spider แล้วก็เป็นเพลงช้า เอ่อ Lemonade Ice Lemonade Ice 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 Cream สครีมที่ที่หวีดอะหวีดที่ไม่ใช่ไอศครีมที่เป็นไอศครีม กินอะสครีมที่ตัวตัว S ไม่ตัว C อะค่ะไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะนั่นแหละโอ้เพอเยอะ พอเยอะทั้งอัลบั้มเดี่ยวของแกของพี่เดชทั้งอัลบั้มที่เป็นทีบิวตอนพี่เขาเสียแล้ว ผมบอกเลยขึ้นหิ้งอืม แล้วแต่นะผมเสพบางคนอาจจะไม่ชอบก็อาจจะแบบ เฉยๆแต่ว่าผมรู้สึก ความรู้สึกผมคือขึ้นหิ้งคือฟังได้ตลอดอะเออชอบสุด Pink Spider อืมแต่อืม Everfree ก็ชอบ Scanner เออ Scanner อันหนึ่ง เยอะเยอะ ของจริงคือคือคนอาจจะแบบ เมื่อก่อนจำได้เขาเรียกว่าไงนะเหมือนช่วงช่วง character ของของ ของแต่ละคนเนี่ยเหมือนพี่เด็กก็จะย้อมผมตลอด อ่าทาตาตลอดแล้วก็ character เล่นกีตาร์เขาเล่นอะไรก็จะแบบเหมือนแบบ เหมือนอ่าเดือดเดือดหน่อยเหมือนแบบอย่างเงี้ยเออคนบางคนไม่ชอบยุคยุคผมอะเขาจะแบบแบบบ้าเล่นอะไรว่าแบบเออเงี้ยเออเหมือนไปเขาเรียกตอนนั้นคือบูลลี่ฝีมือบูลลี่รูปลักษณ์เลยด้วยแหละ ใช่เพราะว่า ยุคในยุคนั้นนะที่ผมเข้าใจนะเป็นอย่างนั้นนะมันลดคุณค่าปกตินี่แหละอืม แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาเสพผลงานกันไปโอเคเกิดมามากโมมาก เออรู้นาซีสักหน่อยมะโอเครู้นาซีสักหน่อย เอ่อนักร้อง พี่ริวอิจิคามุระเสียงเขาผมเฉยๆ พลังอะไรไหมผมเฉยๆแต่เพลงเขาผมชอบ แล้วที่ผมชอบก็คือเอ่อ มือกลอง มือกลองพี่ชินยะพี่เขาจะแบบอวบๆหน่อย อวบอวบน่ารักหุ่นหมีหน่อยแล้วเวลาแกตีแกแบบ โน้ตเป๊ะเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเครื่องจักรสังหารอะเหมือนเครื่องเครื่องจักรเวลาตีอะ เหมือนแบบ ไม่เหมือนคนตีไม่พลาดอะแล้วยุคที่ผมดูนะแบบเหมือนคนตีไม่พลาดอะค่ะ แล้วก็มือเบสพี่เจเล่นเบสต่ำๆเอาเบสคนถนัดซ้ายมากลับมาเล่นเป็นคนถนัดขวา เออใส่กางเกงรัดๆแบบท่าเท่ๆ อืมคือถ้าในเรื่องนานนะก็ถ้าแกเล่นเป็น เล่นเป็นเลนได้แกเล่นไปแล้วผมบอกเลยโหเหมือนมาก ต้องแกอะเท่ๆ แล้วแล้วลายแล้วลายเบสก็ก็ไม่ธรรมดานะถามผมของของลูน่าซีนะก็ก็ขึ้นหิ้งเหมือนกันนะอืม เหมือนผมชอบที่ชอบที่สุดนะอ่า ของลูน่าซีเยอะแต่ว่าในในที่ชอบสุดเป็น กาวิตี้ เบสตอนขึ้นอ่ะ เออ นั่นแหละตอนขึ้นเบสเดี๋ยวผมชอบมาก อืมอยากเป็นมือเบสแต่เล่นไม่เป็น มือกีตาร์สองคนของลูน่าซีก็ก็เด็ดเหมือนกันค่ะ rhythm rhythm เขาเรียก rhythm ใช่ไหมแล้วก็มีแบบที่เป็นแบบโน้ตแบบสเกลต่างๆอ่ะ ไม่ธรรมดาโซโล่ก็เด็ดดวงเหมือนกันค่ะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฟังแล้วเดี๋ยวต้องไปหาฟังอีกรอบหนึ่ง โอ้ยเกินนานเกินเพลงพี่เขาไม่ธรรมดาไปไปฟังกันค่ะเดี๋ยวนี้รู้สึกติดโม้ละโอเคค่ะไป ขออนุญาตดมยาดมไปด้วยค่ะเริ่มดึกเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ character ชัดมาก การแต่งตัวของพี่โยก็เหมือนเดิมเลยคนบ้าอะไรยี่สิบปีทำเหมือนเดิม คงหุ่น วินัยดีจัด โอ้ อย่าหาว่าเวอร์นะคะน้ำตาจะไหล คือซาเปโนไม่เหมือนกับตอนอยู่ X Japan อะ ดูสดใสขึ้นดูไม่ดูไม่หม่นอะ เพราะว่า ตั้งแต่เสียพี่ฮิเดะไปมันรู้สึกแกไม่ค่อยมีความสุขอะ โคตรเท่เดินมาตีอีกอะ เฮ้ย <laughs> ขอโทษค่ะน้ำตาจะไหล โอ้ยไม่ได้โฟกัสพี่ไฮเลยอะเวรกรรมอกตัญญูผม พี่ไฮเกิดปีเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าน่าจะวันห้าสิบกว่าไม่แปลกใจพี่หนุ่มห้าสิบห้าพี่หนุ่มกรรชัยห้าสิบห้าโหนกระแสยังหนุ่ม พี่ไฮก็ต้องหนุ่มเหมือนกัน เหมือนคนเวอร์น้ำตาจะไหลจริงๆลายกอง พี่โยพี่โยตีลายกองอย่างนี้เหรอ โอ้กีตาร์ไม่ได้ฟังเลย ออเคสตราก็ไม่ได้ฟังเลย ถึงว่า มีเสียงแบบออเคสตราคอรอเพื่อให้เดินกลับมา เล่นเปียโนต่อ อ่ะ เหมือนเพลงเอเจแปนเลยมีดึงแบบเหมือนเปลี่ยนโน้ตใช่ไหมเหมือนเป็นคีย์ใช่ไหม ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ เพลินเลยอ่ะ เมโลดี้อาจจะเหมือนคล้ายๆเอ็กซ์แปนไม่ไม่ไม่ติดผมไม่ติดเลยเอาเลยพี่ เหมือนเขามาทำเขาเรียกเหมือนเรียวเลนใหม่ใช่ไหมเพราะว่าที่ผมเคยฟังเวอร์ชันที่เล่นรายการทีวีอะไรสักอย่างไม่ใช่แบบนี้อ่ะ แอะวิ่งไปตีกลองแน่เลยให้พี่ไฮลากยาวอย่างนี้ โอ้ย สดใสโอ้ยขอโทษนะฮะสดใสชิบหายเพลงอะไรเนี่ย ไม่รู้เพลงแปลไม่ออกอ่ะ แต่ลายกลองลายสดใสจัดเลย ไม่มีทางได้เห็นแกเล่นเอ็กซ์แปนแนวนี้แน่นอนอ่ะ หรือว่าเป็นตีแนวนี้แกตีเบาลง แกตีเบาลงหรือว่าแกเจ็บคอผ่าเพิ่งผ่าคอมาแน่เลย แล้วท่อนส่งเวลารัวทอมขึ้นไปก็แบบ เหมือนคนตีมั่วแต่แกไม่มั่ว ผมแกะไม่ได้อะผมแกะยากมากเลย โอ้โห แกแต่งไหมพี่ไฮร้องจริงปะวะเนี่ย โหเหนื่อยแทนพี่ไฮแล้วว่ะสูงสูง แม่ตึกเนี่ยสูงสูงเสียวแทนเสียวแกจะตกลงไปอ่ะ ตลกอ่ะเสียงแกสูง ดูดิ อย่าบอกพี่ไฮเขียนเนื้อ มันถึงเข้าปากอ่ะมีคำว่า heaven อย่างเงี้ยด้วย ชัวร์ ชัวร์ผมว่าแกแกแต่งเนื้อปะเนี่ยขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ไม่เห็นโอ้โห โอ้ยเขามีเขามีเขียนเป็นเป็น description ด้วยอ่ะ ภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออก เออ อ้าวไม่ได้มีบอก ไม่ได้มีบอกว่าใครเขียนเนื้อใคร produce ใครอะไรอ่ะ ไม่มีเขียนอะ อะไรอ่ะ เป็นส่วนของการเอ่อ สรรเสริญคารวะของ humanity แปลไม่ออกอย่าอย่าฝืนเลยไม่ได้แปลเก่งขนาดนั้น ไม่บอกค่ะ ไม่บอก ไม่บอก มีแค่บอก live performance ว่ามีใครบ้าง อะไรอะ Six Tone Japan ยู เอส เอ อ๋อ อ๋อ มาคุยเรื่องเพลงก่อนไปทำเป็น act แต่แปลเขาเฉย เออ คือไม่มีทางได้ยิน sound แบบนี้ในใน X Japan ในชุดของ X Japan แน่นอนค่ะในสีเสื้อ X Japan ทั้งที่ X Japan แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่โยเป็นคนแต่ง ไม่ได้ยิน sound แบบนี้แน่นอนผมบอกเลย ไม่มีทางได้ยิน sound แบบนี้ ทั้ง sound ลายดนตรี sound ภาพรวมของเพลงไม่มีทางได้ยินอย่างนี้แน่นอน ดูสดใสขึ้นนะเพราะว่าปกติแกจะแบบแล้วแล้วลายกลองก็จะรู้แกจะใส่อะ beat แกจะเร็วมากอืมตอนแกตีตึ้ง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 เวลาแกรัวกลองของแกเป็น character แก อืม ก็จะรัวของแกแกก็ใส่ไปแบบ เหมือนกับถ้า เขาเรียกว่าอะไรผมเรียกเป็น signature แล้วกันทั้งการแต่งตัวแกยี่สิบปีที่ผมรู้จัก แกมาตั้งแต่ผมรู้จักกับวงนี้วง X Japan หรือ มานะรู้จักเอาเรียกเพอเอาปาโยก่อนพี่โยก่อน ก็แกก็จะแต่งตัวหุ่นอย่างนี้หน้าแบบนี้คือแกต้องมีวินัยขนาดไหนยี่สิบปีแกไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ ของผมจากน้ำหนักสี่สิบห้าตอนนี้ผมแปดสิบ แปดสิบกว่าอย่างเงี้ยเออ แล้วแกแต่งตัวเหมือนเดิม character เหมือนเดิมคือสมัยก่อนที่ผมบอกอ่ะแกแต่ผมยาวกว่านี้ visual กว่านี้แบบ แรงกว่านี้แต่ สุดท้ายแล้วพอณตอนนี้ยี่สิบปีแกก็ยังเป็นคนสไตล์เดิมแกแต่เดินทางทางอย่างเงี้ย เออคือความโคตรเท่เป็นในมุมผมก็โหเป็นผู้ชายที่โคตรเท่อะ อืม คือ ถ้าถามผมยุคนั้นก็คนก็เหน็บแนมอะอะไรอะแต่งตัวอะไรอะอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ แกเป็นอย่างนี้ตลอดเดินมาเล่นเปียโนตีกลองเงี้ยอืม แล้วตีกลองแกก็ลูกสองแกก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดอะ นึกนึกสภาพเพลง เพิ่งยกตัวอย่าง Limp Bizkit ไปก็ได้เวลาท่อนส่งแบบแกเวลากลองส่งก็ทำเปาะแล้วก็ไปต่อหรือว่าท่อนส่งต่ออย่างเงี้ยแต่แกก็จะรัวทอมตึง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  อืม ซึ่งของลิมก็ไม่ได้รัวแบบเยอะขนาดแต่ก็รัวนิดนึงก็ส่งไปทางฉาบเลยแต่แกก็จะรัวก่อน เป็น character แกแล้วตอนลายตีกลองสองกระเดื่องแกแกก็จะหวดแบบปากปากปากแบบ อืมอันนี้ก็แบบสดใสเฉยงง เหมือนเพลงแบบ ถ้า ผมผมแบบนั่นนะฟังแบบไม่ได้ไม่ได้แบบฟังผ่านๆเลยนะ เหมือนเพลงของแล้วเซียวที่มือเบสพี่เทศยะแต่งอ่ะ เป็นเพลงสดใสอย่างนั้นเลยอ่ะคือแบบใช่เหรอใช่พี่โยแต่งเหรอวะ ผมถึงบอกฟังก็โหน้ำตาจะไหลแล้วเสียงเปียโนปกติแกจะเป็นโนแบบเศร้าๆ dark dark กดๆแบบอืม ตึง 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 ตึงไอ้ของแกเข้าไปแต่นี่คือแบบฟังดูสดใสสดใส อืมเมื่อกี้กีตาร์โซโล่ก็ดูสดใสสดใสแบบโอ้ โอ้ยไม่ได้เออที่ไม่ได้เคยได้ฟังก็ได้ฟังก็ถือว่าแบบ ก็ ก็ก็เซอร์ไพรส์นะถามผมอะ เห็นแล้วแบบตกใจเลยแต่เคยฟังไปแล้วรอบนึงค่ะที่ผมเคยบอกว่าเคยฟังแล้วรอบนึงเป็นเวอร์ชันที่แบบ พี่ไฮกับพี่โยมาร้องร้องกับเปียโนแค่สองชิ้นนี่แหละเป็นรายการสักอย่างอะค่ะอืม แล้วก็มาเนี่ยเป็นน่าจะเป็น performance ใหม่น่าเรียลเลนขึ้นมาใหม่ พร้อมกับเครื่องสายต่างๆโอ้แปลก วันนี้เจอหลายอารมณ์มากเลย ไม่รู้จะแบบอืมจริงๆต้องนอนแล้วเพราะต้องตื่นตื่นแต่เช้า <laughs> แต่แบบ ทำไงได้อ่ะ นอนไม่หลับสิเจอเข้าไปอย่างนี้ขอโม้อีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะผมแบบ เออดมยาดมไปด้วยโม้ไปด้วย เดี๋ยวต้องกลับไปหางานเก่าๆของทั้งสามท่านฟังแล้วอืมเขารู้สึกเหมือนเนื้อก็เข้าปาก พี่ไฮเหลือเกินยิ่งคำว่า Heaven อย่างเงี้ยเหมือนเพลงแกเพลงแกแต่งแกก็ เออ ชอบมีเพลงอย่างเงี้ย ไอ้แบบ ที่แบบเกี่ยวกับคำว่า Heaven อย่างเงี้ยแล้วแกก็เข้าปากแกเหลือเกินเวลาแกร้องอ่ะ อืม น่าจะใช่แหละ เดานะว่าแกเขียนเนื้อให้หรือเปล่านะอะไรพวกเนี้ย อืมแต่ป่าโยแกน่าจะควบหมดแหละอืมเนื้อร้องทำนองต่างๆอืมอันนี้ก็คือเดานะเดาแบบไม่ดูข้อมูลนะ ประมาณนี้ค่ะ ได้ไม่นั่นมากเหมือน ตัววันนี้น่าทำสนองสนองตัณหาอย่างเดียวเลยค่ะ อืม โอเคไม่มีอะไรแล้วอ่ะรีบนอนดีกว่าโอเคค่ะขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะคะ ที่รับฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าฟังถึงจบก็กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผมไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ